สวัสดีครับนี่เรามาสอนท่าเด้งขึ้นเด้งลง เด้งขึ้นเด้งลงเด้งลง เด้งขึ้นเด้งลงเด้งลงนะครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราสอนท่าเนี่ยเด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุนนะครับเด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุนเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุนนะครับขึ้นลงหมุนนะครับเด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุน เด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุน หมุนขึ้นลงนะครับ เด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุนนะครับหมุนขึ้นลงนะครับเอาดัมเบลวางไว้ข้างล่างครับเป็นดัมเบลคู่นะครับ เด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุนขึ้นลงหมุนนะครับเด้งขึ้นเด้งลงเด้งหมุนนะครับอ่ะเด้งขึ้นเด้งลงเด้งตรงเด้งหมุน เด้งขึ้นเด้งลงเด้งตรงเด้งหมุนนะครับ เด้งขึ้นเด้งตรงเด้งตรงเด้งหมุนนะครับเด้งขึ้นเด้งตรงเด้งตรงเด้งหมุนเด้งแขน ท่านี้ก็จะได้ต้นแขนแล้วก็ต้นหน้าอกนะครับ ขึ้นลงต้นแขนนะครับโอเคนะบ๊ายบายนะครับ